สวัสดีครับ ผมสุรุซ่านะครับคอรัมนิสปอร์ตพูและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เราเจอกันวัน จันทร์ที่ 9 ธันวาคมนะครับซึ่งวันนี้โปรแกรมฟุตบอลมีความเข้มข้นน่าติดตามเหมือนเช่นเดิมนะครับผมจะโฟกัสไปที่การวิเคราะห์นะครับใน 2 คู่หลักลีกใหญ่และลีกรองของยุโรปและแนะนำฟุตบอลยิงกันน้อยอีก 1 คู่นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณและก็แนะนำนะครับกลุ่มฟุตบอล VIP 911 Sport Club กลุ่มฟุตบอล VIP นะครับที่มีทรรศนะฟุตบอลทั่วโลกคัดมาแจกกันให้แบบจัดเต็มเข้ามาในกลุ่มได้ตามลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ในทุกช่องทางนะครับวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ Monday Night ระหว่างเวสต์แฮมพบกับวูฟแฮมตันทั้ง2ทีมทำผลงานน่าผิดหวังพอสมควรนะครับวันนี้มาเจอกันเองแม้เวสต์แฮมจะได้กลับไปเล่นในบ้านนะครับและภาพรวมในแง่ของศักยภาพนักเตะเนี่ยพวกเขาดูดีกว่านะครับวันนี้แนวรุกยังมีโมฮัมเหม็ดคูดุสลูกัสปาเกต้าและจารอดโบเว่นคอยนำทัพนะครับแต่ถ้าดูจากแท็กติกการทำทีมของกุนซือจูเรนโรเปเตกีต้องบอกนะครับว่าแทบจะเข็นไม่ขึ้นนะครับนักเตะสมาธิหลุดง่ายเกมรับก็มีปัญหานะครับยิ่งล่าสุดเนี่ยประเด็นของมิคาอิลอันโตนิโอที่ประสบอุบัติเหตุนะครับตรงนี้ครับผมมองว่าทำให้นักเตะก็เสียขวัญไปพอสมควรนะครับเจอกับทางวูฟแฮมตันนะครับทีมรองบวยซึ่งผลงานกลับมาแย่นะครับแต่ถ้าวัดกันในเรื่องแท็กติกการเล่นความหลากหลายผมมองนะครับว่าทัพหมาป่ามีมากกว่านะครับแนวรุกยังมีทีเด็ดจากกอนซาโรเกเดสมาเตอุสคุนยาและยอเกนราเซนรวมถึงเรื่องของการิยะที่พอจะทำได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ดูแล้วทันกันเป็นบอล3หน้านะครับเชียร์2หน้าของทางทีมเยียเชื่อว่าวูฟแฮมตันมีดีพอจะบุกมาเอา1แต้มกลับออกไปได้เชียร์วูฟแฮมตันนะครับส่วนคู่ต่อมาครับข้ามไปที่ฟุตบอลรีกาวันโรมาเนียเป็นเกมระหว่างยูนิเวอร์คูสพบกับ CF อาคูดปัจจุบันเจ้าถิ่นยูนิเวอร์คูดพัฒนาขึ้นมาเยอะนะครับแต่ถ้าเป็นฟอร์มการเล่นในช่วงนี้พวกเขาแผ่วตกลงไปนะครับ4นัดหลังสุดแพ้รวดนะครับเกมรุกเกมรับมีปัญหานักเตะเสียความมั่นใจพอสมควรเจอกับทาง CF อาคูดนะครับซึ่งภาพรวมต้องบอกนะครับว่าเป็นทีมที่ใหญ่กว่าศักยภาพดีกว่าและฟอร์มการเล่นมีความแน่นอนมากกว่านะครับพวกเขาเป็นทีมที่เล่นเกมใหญ่กดดันได้ดีแพ้ยากนะครับแล้วก็10เกมหลังสุดเนี่ยไม่แพ้เลยชนะ5เสมอ5ความแน่นอนสูงมากกว่านะครับแม้จะไปเยือนแต่ดูแล้วโมเมนตัมแบบนี้เชื่อว่า CF อาครูดมีดีพอจะบุกมาเอา1หรือว่า3แต้มกลับออกไปได้ถือห่างเชียร์ CF อาคูนะครับแล้วก็ปิดท้ายครับไปกันที่ฟุตบอลยิงกันน้อยผมแนะนำ1คู่นะครับในศึกรีกาโปอาร์เจนตินาเป็นเกมระหว่างตีเก พบกับริวาดาเวีย ทั้ง 2 ทีมเป็นทีมที่เล่นแบบเน้นอุดนะครับแล้วก็เล่นแบบ play safe เป็นหลักมาเจอกันเองแบบนี้รูปเกมคงอึดอัดและจะยิงกันน้อยไม่ถึง 3 ประตูเชียร์ยิงกันน้อยคู่ระหว่างตีเกพบริวาดาเวียนะครับวันนี้ครับ3คู่ในคลิปนี้ฟุตบอลคืนวันจันทร์นะครับเชียร์วูฟแฮมตันเชียร์ CFR คูดและยิงกันน้อยคู่ระหว่างตีเกพบริวาดาเวียทิ้งท้ายนี้ทุกท่านเชียร์ทีมไหนกันบ้างนะครับเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้ขอให้เชียร์บอลกันแบบมีความสุขนะครับเฮงๆว่ารวยไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ